เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile นะครับ และหัวข้อที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือแนวทางในการไต่ Rank Legendary นะครับ ว่าเรามีแนวทางหรือการเข้าทำยังไงที่จะทำให้เราเล่นRank Legendary ได้นะครับ โหมดที่ผมเล่นก็จะเป็น Search and Destroy นะครับ เป็นโหมดยอดฮิตในการไต่ Rank Legendary อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่เล่น Hardpoint ก็อาจจะข้ามคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะ เพราะผมไม่ได้เล่น Hardpoint อยู่แล้ว มันค่อนข้างที่จะเล่นสำหรับผมเล่นโซโล่ยากมากเลยนะครับ เพราะผมเป็นสายโซโล่อยู่แล้วไม่ได้กดกับเพื่อนนะครับ นานๆทีก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วย นะครับ แล้วก็แต้มตอนนี้ของผมก็คือ Rank Legendary อยู่ที่ 19,000 นะครับ ก็ top อยู่ที่ 1,095 นะครับ ก็ค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนเข้าเกมเนี่ยไปดูเซตก่อนนะครับ เซตที่ผมใช้ตอนนี้ก็เป็นนี่ครับ ปืนที่ติด meta ณขณะนี้ร้อนแรงสุดๆ ใครก็หยิบมาใช้ก็ MX9 นะครับ แล้วก็เซตตามนี้เลย ลำกล้องปืนนะครับ เพิ่มระยะ damage 20 ตามปกติ Agile Stock นะครับทำให้เราโยกยิงได้ ประมาณนั้น แล้วก็เป็น grip ซูมไวลดตัวกระตุกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นใช้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับ Large Caliber Ammo ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายนะครับทำให้ยิง3นัดตาย ตามนั้น อันนี้ก็เป็น grip หน้าเขาเรียกว่า grip โยกนะฮะทำให้เราเดินเร็วขึ้น แล้วก็ ต่อมานะครับเป็น perk แดง perk แดงผมใช้เป็น Skulker นะครับทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ เวลาเรายังไง stealth แล้วเราใช้คู่กับ Dead Silence ก็ทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะฮะ เวลาแบบไป <coughs> เดินเลาะหรือแบบเหลือคนเดียวเลาะไปตามอะไรเลาะไปตามขอบ map เข้า site อะไรอย่างนี้นะ <coughs> แล้วก็ต่อมานะครับเป็น perk เขียวผมใช้เป็น Quick Fix นะครับ ก็ตามชื่อเลยก็คือยิงไปปุ๊บปุ๊บเลือดหลีนะ ยิงตัวอื่นต่อได้ประมาณนั้น สีฟ้าก็อย่างที่บอกไปใช้เป็น Dead Silence นะครับ ย่องฆ่าศัตรูหรือย่องเข้า site ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยนะครับว่า เราจะมีวิธีเข้า หรือว่าการทำเกมยังไงบ้างนะครับ โอเคก่อนไปดูขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก็ใครมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม <coughs> โอ้โหเขามาเป็นตีด้วย <laughs> ลูกสองสองตัว โอเคนะไป ทางที่ผมจะเล่นก็เป็นทาง site B นะครับ ซอย โอเค เพื่อนเข้าเราตาม ใจเย็นนะตรงนี้
Nope.
มีสไนอยู่บ้านเขา เจอพอดีนะครับ เวลาเล่นนะครับผมแนะนำให้ใส่หูฟังแล้วก็มีสมาธิกับตัวเองนะเวลาเล่น ใครใส่ Dead Silence นะครับใช้ให้เป็นจังหวะนะ เราจะได้เปรียบมากเลยถ้าเราใช้ถูก อ่ะตรงนี้เขาเหลือคนเดียว เราเดินหาได้เลยนะ ปืนลั่นปืนลั่น เฮ้ย snipe อุ้ย snipe โอเคนะเพื่อนยิงแทนเรียบร้อย อย่างเมื่อกี้นะครับก็คือเราก็เดินตามเพื่อนไปเลยนะเพราะว่าเราต้องซ้อน trade กับเพื่อนนะครับเวลาเราเดินแรกถ้าสมมุติว่าเรา trade ไม่ได้เงี้ยเราก็จะโดนเขาทำเกมเลยนะฮะ ฝั่งใครเหลือ4ก่อนนะครับโดนทำเกมก่อนแน่นอน โอเคเพื่อนเอาละเพื่อนเล่นเกมไว้นะ ผมก็พยายามซ้อนเพื่อนนะครับ เหมือนกลางจะโล่งผมไป เล่นกลางให้ก่อน โอเคเราเล่นรับนะครับเราใจเย็นๆเราอย่าห้าวเยอะนะครับเราค่อยๆเดิน มีเสียงเดินมา โอเคเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ใช้ Dead Silence ค่อยๆเล่นนะครับทำเกมดูด้วยว่าตรงไหนที่เป็นรูรั่วบ้างนะครับอย่างเช่นผมเล่นอยู่เนี่ย A ตาย A ไม่มีคนผมก็ต้องเข้าไปอุดละ เพราะเราเล่นโซโล่นะครับ มีคน โอเคเรียบร้อยนะครับ อุ้ยหลังยิงไม่ทันเลยโอ้โห ยัดบอมเลย อุ้ยเขาเจ็บมากเลยต้องเข้า เรียบร้อยนะครับ ชิลเลย <laughs> ก็อย่างช็อตเมื่อกี้นะครับเห็นไหมเพื่อนกดหัวไป3นัดโดนนัดละ36นะครับเราต้องเข้าเลย เพราะจังหวะเมื่อกี้เขาต้องรีเลือดอยู่แล้วนะครับ พอเขารีเลือดเสร็จปุ๊บเขาก็ยิงเราไม่ได้แล้วพอเราเลือดเยอะกว่านะแล้วก็เข้าทำเกมเลย เขาสโมกเหมือนจะเข้า A ตอนนี้มาเล่น A นะ ไม่ค่อยเล่น ใจเย็นๆนะครับ โดนละโดนละ M13 โอ้โห snipe ใจเย็นนะครับ snipe มันค้ำบ้านไว้ เราอย่าไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้า เดี๋ยวนายโยกเอานะ โอเคสไนเขาแคมป์บ้านเลย เดินไปเราตายแน่นอน โอเคเขาเหลือตัวเดียวนะครับ ทีนี้จังหวะทำเกมเราตามเพื่อนเลยนะครับ เช็คซอกเช็คมุมดีๆ ผมเอาระเบิด เขาอยู่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราล็อกข้างหน้าให้เพื่อน
Sniper.
อุ้ยเจ็บมาก
Enemy contact.
โอเคเรียบร้อยนะครับ โอ้กำเพื่อนตาย โอ้โหหมดเลยเหรอ โอเค ว่าผมยากละ โอ้โห เยอะเกิน โอเคเราตามเพื่อนนะครับ M13 M13 มันจะอยู่บ้านเหลือง โอเคมีตัวออกมายังมีอยู่บนบ้านนะครับใจเย็นๆ มีเสียงเดินนะมีเสียงเดิน อยู่ข้างนอก โอเคเขาถอยไปแล้วนะครับ เราไป กันให้เพื่อน
Targets in sight. Targets in sight.
เฮ้ย โอเคคิวฟรีเลยตัวนี้ นะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้ Dead Silence นะครับอุ้ยสไน เอาสโมกผิด
Sniper!
โอเคเรียบร้อยนะครับรู้เรื่อง 5-1 เลย นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเกมแรก นะ โอเคนะมาดูสกอร์กันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกอร์ผม แต้มเพิ่ม โอเค 11,000 แล้วนะครับ ค่อนข้างตึงหมดแล้วว่าค่อนข้างตึง <laughs> นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะยิง8ตัวคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่มีข้อติชมอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์มากนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ